สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำปอเปี๊ยะทอดกันค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ก็มีหมูสับ 300 กรัม วุ้นเส้น 300 กรัม เห็ดหูหนูแห้ง 20 กรัม แครอท 1 หัว ผักกาดขาว 5 ก้าน แผ่นปอเปี๊ยะ 1 ห่อ อันนี้เอามาวางไว้ให้ละลายเลยค่ะ ถั่วงอก 200 กรัม กระเทียม 1 กลีบใหญ่ ไข่ขาว 1 ฟอง ผักชี 2 ต้น แล้วก็น้ำมันสำหรับทอดสำหรับผัดค่ะ ส่วนของเครื่องปรุงก็มีซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 3 ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา พริกไทยครึ่งช้อนชา ผงคนอร์ครึ่งช้อนชา ส่วนน้ำจิ้มเราใช้น้ำจิ้มไก่ค่ะ วุ้นเส้นกับเห็ดหูหนูแช่น้ำให้นิ่มแล้วนำมาหั่นค่ะ แครอทกับผักกาดขาวหั่นฝอยค่ะ ถั่วงอกล้างน้ำเอาเปลือกออกให้หมด ผัดกระเทียมในน้ำมันให้หอมค่ะ ใส่หมูสับลงไปให้สุกก่อนค่ะ ใส่เห็ดหูหนูลงไปเลยจ้า ตามด้วยวุ้นเส้นค่ะ ปรุงเครื่องด้วยพริกไทย เกลือ ผงคนอร์ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมค่ะ ผัดให้เข้ากันหน่อยนึงค่ะ เสร็จแล้วนำไปเทใส่ในกะละมังเลยจ้า คลุกผสมในกะละมังให้เข้ากันดีเลยค่ะ ใส่ผักที่หั่นเล็กๆลงไปคลุกเลยค่ะ สุดท้ายโรยด้วยผักชีแล้วทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ นำมาห่อค่ะ เราจะใช้ไส้1ช้อนโต๊ะวางที่มุมของแผ่นปอเปี๊ยะ ม้วนมาสักหน่อยแล้วพับด้านข้างเข้ามา ม้วนอีกหน่อยแล้วทาด้วยไข่ขาวตรงมุมที่เหลือสุดท้ายค่ะ ม้วนต่อให้สุดค่ะ แผ่นปอเปี๊ยะที่ซื้อมาบางทีแผ่นก็จะไม่สวยงามเสมอไปนะคะ เราจะใช้มุมที่สวยที่สุดทาไข่ขาวนะคะ เพราะมุมนั้นจะอยู่ด้านนอกสุดเนาะ แผ่นปอเปี๊ยะจะมีหลายขนาดค่ะ ของยายที่ใช้ในวันนี้เป็นขนาด 215 มิลลิเมตร คือจะมี 40 ชิ้นต่อ 1 แพ็คค่ะ ไส้ที่จะใส่มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับขนาดของแผ่นเด้อค่ะ ถ้าใส่ไส้น้อยเกินไปเวลากัดไปเจอแต่แป้งก็ไม่อร่อยนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนใส่ปอเปี๊ยะลงทอดเลยจ้า ให้เหลืองประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ปอเปี๊ยะทอดของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ